สวัสดีครับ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 
ครับ
คำถามลูกค้าก่อน
ได้เลย
ทั้งสองท่านมาร่วมงานวันนี้เนาะ
ครับ
ได้ร่วมทำกิจกรรมอะไรกับแฟนๆคลับบ้างเป็นไงทั้งสองท่านเล่าหน่อย
ก็วันนี้มา Happy Birthday โออิชิครับ 25 ปีใช่ครับก็อยู่กันมาตั้งแต่ปีที่
25 ปีครับผม
18 19 เลย
ต้องเรียกว่าอยู่กับโออิชิมาตั้งแต่ปีแรกของคริสสิงโตเลยก็ว่าได้ครับผม
ใช่ครับ ก็ดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ครบรอบ 25 ปีแล้วโออิชิก็จัดงานสนุก ๆ มากมายครับ แล้วเขาก็ยังนึกถึงพวกเราสองคน
ใช่ นอกจากวันนี้เนี่ยจะได้
ใช่ครับ
celebrate กับโออิชิแล้วเนี่ยโออิชิยังใจดีเหมือนเดิมเลยก็คือให้เราเนี่ยได้มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกับแฟนคลับด้วย
ใช่ครับ
มีแฟนคลับมีมาเซอร์ไพรส์อะไรไหมมาถ่ายรูปปะ
มีแฟนคลับมามีโอกาสได้แบบขึ้นมาเป็นผู้โชคดีที่ได้รับแบบเป็นขนมที่ทดลองชิมที่เราทำครับผมประมาณ 10 คนครับผม
ที่พวกเราทำ ใช่ครับ ใช่ก็บรรยากาศงานนี้ก็ยังสนุกแล้วยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะ เวลาโออิชิเขาจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่โออิชิเป็น
ใช่ครับ
โออิชิกรุ๊ปที่แบบยัง treat แฟนคลับของพวกเราอย่างดีตลอดมา
ใช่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 ครับ ผมว่าเป็น branding หนึ่งเลยที่แบบให้ความสำคัญและใส่ใจความรู้สึกของแฟนคลับมาก ใช่ครับ
นะก็อยากให้25 ปีเนาะให้อวยพรทั้งสองท่านอวยพรโออิชิหน่อย
ก็ สุขสันต์วันเกิดนะครับโออิชิกรุ๊ปนะครับผมก็ 25 ขวบแล้ว ขอให้โออิชิกรุ๊ปเนี่ยอยู่กับเราอยู่กับแฟนคลับ อยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆเลยนะครับผม
ครับก็ขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับที่ ผลิตคอนเทนต์ผลิตกิจกรรม หรือว่าผลิตสินค้าอร่อยๆ มาให้ทั้งไม่ว่าจะเป็น drink หรือจะเป็น food เลยด้วยครับให้กับพวกเราผู้บริโภคเนอะแล้วก็แฟนๆทุกๆคนได้มาติดตามศิลปินทุกๆคนที่เขารักไม่ใช่แค่พวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาใส่ใจอะไรพวกนี้เสมอเลยก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปครับ
อยากให้ฝากผลิตภัณฑ์โออิชิให้กับแฟนๆทุกคน
ครับผมก็โออิชิมีผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ
ใช่ครับผม
ตั้งแต่ตอนนั้นของเราเป็นองุ่นเคียวโฮ
ผมยัง mark ไว้ผลิตภัณฑ์เดิมก็คือโออิชิองุ่นเคียวโฮ
อืม อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดสำหรับผม
ยังคงเป็น
แต่จริงๆต้องบอกว่าโออิชิเนี่ยอร่อยทุกอย่าง
อร่อยที่สุดสำหรับพวกผมสองคนตลอด ใช่ครับ แล้วรวมถึง food ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ drink อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ กับสินค้าหลาย ๆ อย่างของโออิชินะครับผมแล้วก็กิจกรรมดี ๆ ที่โออิชิจะออกมานำเสนอให้กับแฟน ๆ ทุก ๆ คนได้ติดตามกันครับ ฝากด้วยครับ
ฝากไว้นะครับ
ครับ
โอเค นี่คืองานคู่ในรอบกี่เดือน
อ๋อนี่จบเรื่องโออิชิแล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อ
แล้วค่ะมา
อ๋อ
พี่ละจะได้หน้าที่พวกพี่ละ
งานเอองานนี่ไงโออิชิ
อ๋อ อ๋อ
ในรอบกี่เดือน
ทางการแล้ว
ครับก็นานอยู่นะ
หรอ
ใช่หลายเดือนนะ
ตั้ง ล่าสุดก็คงจะแค่คอนเสิร์ตพีริยาปาร์ตี้นั่นแหละ
เออ
ใช่ที่พี่หนุ่มไม่ได้มา
แล้วมองหน้าฉันทำไม
ฉันไปฉันไป
ฉันไม่รู้เรื่อง
<laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น
พี่จุ๋มพี่จุ๋มพี่จุ๋ม
ล้อเล่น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 
พี่จุ๋มพี่หนุ่มมาพี่จุ๋มไม่มา
อ๋อใช่คนที่ไม่มาคือพี่จุ๋มนี่เอง
เออ
ใช่
พอก่อนเอาคนอื่น
<laughs> โอเค ครับผมก็ไม่ได้เจอกันไม่ได้เจอกัน
จริงๆเรายังมีงานคู่กันหลายงานแต่ว่าไม่ได้เป็นงานเปิดขนาดนี้ครับผมอาจจะเป็นงานที่แบบว่าเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
กลุ่มแฟนคลับที่เป็น benefit หรือว่าเป็นแบบว่า lucky fan top spender อะไรเงี้ยครับผม
Top Spender ต่างๆ ใช่ครับ
วันนี้มีโอกาสได้มันใกล้ชิดกับแฟนคลับอีกครั้งในบรรยากาศไหม remind กลับมาไหมความรู้สึกเราตอน
เพราะจริงๆเราก็ไปกับโออิชิบ่อย
โอ้ยกลับมาเยอะมาก
บ่อยตั้งแต่ปีแรกเลยครับ
ใช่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  คือตั้งแต่ที่โออิชิเช็คคิวมาเราดีใจมากเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มาเจอบรรยากาศหรือการร่วมงานกับโออิชิมาสักพักหนึ่งแล้วครับแล้วก็ยิ่งรู้ว่าได้กลับมาร่วมงานกับโออิชิกับพี่สิงห์ด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าภาพวันเก่าๆกลับมาเลยอะภาพวันเก่ามาตั้งแต่สมัยที่แบบเรายังซีรีส์ยังไม่
เออ
on air แล้วเราก็มานั่งร่วมงานโดยที่มีพี่พุทธดีเจพุทธ
ใช่
เออ
เป็นพรีเซนเตอร์นั่นคืองานแรกของคริสสิงห์
โอ้
อุ้ย
โห
เลย
คิดกี่ปีอ่ะ
เธอจำแม่นมากพีรวัตร
นานมาก
เธอจำแม่นมาก
คิดตรงนี้เลย
เออ
ใช่
ตรงนี้
ใช่
ใช่
เลยใช่
ไหม
ตรงนี้
ใช่
ตรงนี้เลยกี่ปีเนาะ
เลยใช่ตรงนั้นเลยแล้วคือเหมือนเป็นอีเวนต์แรกของคริสสิงโตด้วยครับ
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าเราอ่ะซาบซึ้งและประทับใจในโออิชิมาโดยตลอดเพราะว่าเราเป็น
เออ
ไม่ยัง ไม่ร้องยังไม่ร้อง
ไม่
ได้ละ
ยังไม่ร้องยังไม่ร้องคือมันดีใจมากจริงๆเพราะว่าคริสสิงตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักขนาดนั้นแล้วก็ในหลายๆแบรนด์หลายๆสินค้าเนี่ยก็ยังมีความแบบ
ไม่ใช่
เอ๊ะจะเชื่อใจพวกเราทั้งสองคนดีไหมอะไรเงี้ยครับ
โออิชิคือ branding แรกที่เชื่อใจในคริสสิงโต
ใช่ และให้โอกาสพวกเรามาโดยตลอด
พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วอะไรงานเนี้ย
ใช่ ก็เลยรู้สึกประทับใจมากคิดถึงมากครับใช่ครับใช่ครับ
พอกลับ การได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งมันเป็นไงบ้างที่พอมันได้มาเจอแฟนคลับในที่สถานที่ outdoor อะไรแบบเนี้ย
จริงๆโชคดีอย่างหนึ่งคือหลังๆมาเนี่ยเรามีโอกาสได้เจอแฟนคลับบ่อยมากขึ้นครับผมไม่ใช่แค่งานเปิดแต่รวมไปถึงงานปิดต่างๆที่เป็น
ครับ
Top Spender หรือ Lucky Fan อะไรเงี้ยเราก็ได้เจอแฟนคลับมากขึ้นแต่งานที่มีโอกาสได้เจอแฟนคลับแบบมากหน้าหลายตาโดยเป็น
อ่าฮะ
open ขนาดเนี้ย
อ่า
โออิชิคืองานนี้แหละ
ก็เพิ่งจะงานนี้แหละใช่
งานโออิชิเนี่ยแหละผมก็ดีใจแล้วก็บรรยากาศเก่าๆยังเหมือนเดิมเลย
ครับผม
อ่า
ได้ร้องเพลงให้แฟนคลับฟังได้ร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับอย่างเงี้ยครับผม
อ่า พูดถึงร้องเพลงล่าสุดเขาคุณข้างคุณเขาไปขึ้นคอนเสิร์ตเจมีไนน์โฟร์ทมา เป็นไงบ้าง
คุณไปถ่ายรูปนี่
เออเป็นไงดูเออใช่ทำไมเป็นช่างภาพใช่
คุณไปถ่ายรูปนี่
นี่คือเขาไม่ได้แบบว่ามาถ่ายรูปเล่นๆนะฮะเขามีการมาเช็คสถานที่ก่อนวันแรก
ไหม เออ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่มาเช็คสถานที่ก่อนมาเช็คมุมก่อนว่าเฮ้ยมุมแล้วกลับไปก็ไปคุยกันในกลุ่มเพื่อนๆว่าแบบโหยมุมนี้น่าจะถ่ายยากเฮ้ยมุมนี้ดูน่าจะมีลุ้นมุมคือมีการแบบวางแผนนะฮะแล้ววันที่สองมาเขาถึงมาถ่ายจริงนะฮะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็บ่นนั่นแหละนะครับ <laughs> บ่นทั้งวันว่าแบบถ่ายไม่ได้
แล้วลูก
แหมตอนไปซ้อมก็คือมีการแชร์ไว้ด้วยไปดูสถานที่แต่ต้องแชร์ภาพมาด้วยเหรอคะ
ว่าอ๋อแชร์เป็น blocking เฉยๆครับผม แชร์ภาพเป็น blocking ไว้เฉย
blocking ทุกคนไหมอะ
ๆโอ้โหรูปไอ้นี่นั่งเลยแล้วรูปคุณ
ไม่คือต้องบอกว่าเขาอะตั้งใจมาถ่ายรูปคริสก็จริงแต่นี่เขายังไม่จบยังไม่จบ
ยังยังยัง
เขาตั้งใจมาถ่ายรูปคริสก็จริงแต่นี่เขาเป็นมัมหมี่ของโฟร์โฟร์นะครับ
อ่า
ใช
แป๊บนึงนะเราติดใจเรื่องไง
่ ไม่ได้ติดใจเ
เออ
เราติดใจ
ขาชอบจริงๆคือแล้วเขาก็แบบว่าถ่ายรูปมารูปเขาสวยทุกอันเลยนะใช่แต่ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่า
เออ
เคยเนียง
รูปสวยรูปสวยขนาดเนี้ยแต่เขายังไม่พอใจอีก
จริงเหรอ
เข้าใจไหมคือเขาคิดเยอะมาก
เอาจริงไงที่
ไม่มารูปที่ได้อะมันจะมีมัน1ใน100มันมีรูปที่สวยอยู่แล้วครับผมแต่ว่าเราจะมีความรู้สึกว่ามันควรได้แบบเยอะกว่านี้เราไม่คิดว่ามันจะได้น้อยขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งในไอ้บรรดาน้อยนั้นสำหรับพวกผมคือได้หมดแล้ว
อ่า
เออ
ใช่มันสวยแล้ว
อ่า
เออ
เออ
พาโชว์บนเวทีคือดีสุดแล้วแต่ว่าที่สุดคือเธอชุมเข้มมากเลยนะKristPerawat
แต่
เอาล่ะฮะ ไม่คือรับบีฟมาทีมงานบอกว่าช่วยพูดคุยหน่อยช่วย
อ่า อ่า
entertain ให้มันเป็นตลกหน่อยก็เลยสวมบทบาทเป็นเด็กเอ็นอยู่บนเวที ครับผมก็พยายามอยากให้คนหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
แต่ทำไม
ชุ
พอโดน shot feel ตัวเองแล้วคือเรานิ่งล่ะ
เออ เออ ใช่
ช็อต feel เรื่องอะไรหรอ
เวลาเขาย้อนกลับรีมาถึงคู่เราอะยังไงเออ
พูดได้เลยตรงนี้ใช่ไหมพูดตรงนี้เลยได้
<laughs>
ไม่ใช
ไหม่
ก็ มันเป็นงานของน้องด้วยมันก็ไม่ใช่เวลาที่แบบเราจะมาเล่นอะไรของเรา
เออ เออ
เออ
เออ
เราเล่นได้เมื่อไหร่
ตอนเราเล่นกี่โมง
เป็นผู้อาวุโสที่มีประสบการณ์
อ่า
อะไรวะ
ไม่แล้วคือตอนพูดอยู่ก็คือผมก็อยู่หน้าแฟนคลับแล้วก็มุดมุดมุด
ใช่แล้ว
อย่าเรียกนะ
ทำไมอ่ะพี่ เขินเหรอ
ไม่เดี๋ยวเป็นจุดสนใจครับเราสามารถวิ่งได้รอบๆโดยที่แบบทุกคนไม่นั่งสนใจเรา
แล้วผมเพิ่งมาเห็นรูปเบื้องหลังว่าอ๋อไอตอนที่เรายืนพูดคุยอยู่แกอยู่ข้างหน้าเลยแกอยู่ข้างหน้าแบบรอเสยอยู่อย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่เห็นไงมันมืด
ซึ่งตอนนั้นคือตอนที่เขาแซวพี่สิงห์ก็ได้ยินด้วย
มุดผมมุด ได้ยินครับได้ยิน
พอรู้ว่ากำลังจะมีการพูดถึงเขาหนี
มุดผมมุด
อืม
อย่าเห็นฉันนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าน้องๆเห็นนะโดนแน่ๆเลย
เออ
ซึ่งหลายคนก็จะแบบเอ้ยแบบเขาก็วาดฝันนะว่าเขาก็อยากเห็นพวกเรา
อ่า
ขึ้นเวที fan meet final EP ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวรอติดตามซีรีส์กันก่อนดีกว่า
อ่า
ให้ซีรีส์ผมได้ถ่ายก่อน
ครับผม
<laughs> ผมยังไม่ได้เริ่มถ่าย
บทใกล้เสร็จแล้ว
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
เลย
บทใกล้เสร็จแล้วบทใกล้
เอาก่อนถาม
บทอยู่ครับ
เสร็จแล้ว
หมดแล้วใกล้เสร็จแล้ว
พัฒนาบทอยู่ใช่
ก็คุยกับพี่ฤทธิ์ล่าสุดแล้วก็พี่แบ็คออฟอะครับคุยล่าสุดตอนนี้คือไม่รู้นะว่าในเรื่องนี้จะมีกี่ EP แต่ว่าบทไปถึง EP ที่10แล้ว
เอ้ย
ใช่บทเสร็จแล้วถึง EP ที่10นะ
เท่ากับว่าตอนนี้ก็การันตีไปก่อน10
ใช่
EP
ใช่การันตีไปก่อน10 EP ครับก็น่าจะได้ถ่ายทำช่วงพฤศจิกาธันวาครับ on air นี่ปีหน้าแน่นอนครับ
แต่ว่าเราก็มีไป fan meet ต่างประเทศทั้งที่แบบซีรีส์ยังไม่มา
ยังไม่ออน
<laughs>
ผมว่าแฟนๆเขาคิดถึง
เออ
อ่า
ใช่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนานอะไรเงี้ยนะ
จริงๆเหมือนแอบคุยกับผู้ใหญ่ไว้ว่าแบบว่าหรือยังไงดีเราควรแบบว่าไปเจอกับแฟนๆหลังจากมีซีรีส์ไหมผู้ใหญ่เขาก็จะคุยกันแล้วก็ไปซาวเสียงจากแฟนๆมาแฟนๆก็บอกว่านานเกินไปให้มีก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า ใช่ครับ
พอตั้งแต่ประกาศตั้งแต่วันที่ประกาศว่ากลับมาหลายคนก็แบบมีแฟนๆต่างประเทศก็เรียกร้องอยากที่จะเจอพวกเรา
ใช่ครับ
จะมีอีกกี่ประเทศอะคะที่เตรียม
กี่ประเทศ
เดี๋ยวมีสิงคโปร์แน่ๆแล้วครับใช่
ไป
<laughs> เพราะหลุดไปแล้ว
เพราะผมหลุดไปแล้วผมยังไม่รู้เลยว่า
ไปแล้ว
Official เขายังไม่ประกาศ
อ่า
แต่เล่นประกาศไปก่อนแล้วนะฮะ
เนี่ยโยนมาแบบเนี้ยกลัวหลุดอีก
<laughs> ก็มีแน่ๆครับสิงคโปร์ครับช่วงเดือนตุลานะครับ
แต่หลายประเทศก็อยู่
แล้วมีอีกไหมคะมีอีกไหมคะแล้วมีอีกไหม
ในเอเชียเรา
อ่ะพี่สิงห์จัดการหน่อย
อ่ะ มีเรื่อยๆแหละครับแต่ว่าต้องติดตามทาง
เดี๋ยวผมหลุด
GMMTV นะครับผม Official Fanpage ต่างๆ หรือว่า ทาง Facebook Fanpage Instagram Twitter ของ GMMTV นะครับผมจะคอยประกาศ Official ไว้นะครับผมเพราะบางทีมันเป็น Conservative ก่อนบางทีเราก็ไม่กล้าแบบเปิดเผยก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยว
แต่ก็มีล็อกคิวมาแล้วล่ะครับผม
ครับผม
แล้วพี่มีแบบประเทศไหนที่พี่คิดถึงแล้วจะไปไหมคะ
เอออยากไปมากคิดถึงแฟนคลับประเทศนี้เป็นพิเศษ
ผมพูดแบบเนี้ยผมกลัวผมหลุดจังเลยอ่ะ
<laughs>
แต่ผมว่าหลังจากนะหลัง
เราจะ
พูดไงดีอ่ะหลังจากสิงคโปร์น่าจะมีอีกเรื่อยๆครับน่าจะมีอีกเรื่อยๆอาจจะมีแบบได้ไปกับพี่สิงห์หรืออาจจะมีได้ไปกับหลายๆคนบ้างอะไรอย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ยครับก็เหมือนกับเวียดนามที่เราได้ไปกับเลิฟมิวอย่างงี้
ใช่ใช่
อุ้ยอุ้ย
ยากเหมือนกัน
ใช่หายใจถอนหายใจออก
ฝากแฟนๆที่หลาย
อ่ะ
ๆ ประเทศถ้าแบบว่าสนใจหรืออยากจะเจอพวกเราก็ติดต่อมาได้
เอเจนซี่ติดต่อมาได้นะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ยังที่จำมาได้
ยังอยากเดินทางอยู่ครับชอบเดินทางฮะ
รู้เล่นรู้เล่น ก็จริงๆเรามีไปอีกหลาย ๆ ที่นะครับผมแต่ว่า ก็อยากให้ทุกๆคนติดตามทาง Official Fanpage ไว้ก่อนนะครับผมก็เรายังไม่สามารถเปิดเผยได้ขนาดนั้น แต่ว่าเชื่อว่าเรามีโอกาสได้เจอกันแน่นอนครับ
ใช่ครับแล้วก็แน่นอนครับผมฝากกิจกรรมของโออิชิด้วยนะครับฝากพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับแล้วก็มันคงมีกิจกรรมมากๆอีกหลายๆอย่างให้เราได้ติดตามกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เล่นกับแฟนคลับหรือว่ากิจกรรมจากการซื้อสินค้าของโออิชิก็ฝากสินค้าอร่อยๆดีๆของโออิชิไว้ด้วยแล้วกันนะคร
โอัเค
บ
โอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ไม่ได
ขอบคุณคร
ครับ
้
ับ
ว่าไม่สนุกเลยคิดไม่โป๊ะไม่โป๊ะ
<laughs>
เออใช่
ไม่โป๊
เดี๋ยวนี้ดีขึ้นบ้าง
ไม่หลุดอ่ะ
ะ
เอาถ่ายอินเตอร์ถ่ายภาพก่อน
บายบายอะไรบายบายอะไรก่อน สองนิ้วอีกละ
โอ้แบบ
กดอะไรวะ
เออปล่อยให้นางเล่าไป
พี่สิงห์พี่ขอหันทางนี้นะทางนี้ทางนี้นะน้องพีน้องพีน้องพีน้องสิงห์ทางนี้นะคะหนึ่งสอง โอเคเบล พี่สิงห์เอาติดปะ ยังได้ยังได้
มันพูดไปอีกนิดต้องอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดอย่างนี้นิดนึง
ให้นั่งปิดมาหน่อย
เออ ตรงนี้ได้ยังคะอ่ะคิด
สิงห์ขอบิดฝั่งขวาหน่อย
เออบิดฝั่งขวาทั้งคู่เลยอ่ะ
ปิดขวา ปิดขวาทั้งคู่
พี่คิดขยับ
อ๋อได้ครับ
อ่ะไม่ใช่
ไม่สิงฝากหน่อยโอเค
ได้ครับ
เออนั่นแหละประมาณเออประมาณนี้แหละใช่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 โอเคครับ อ่ะคิดสิ่งตรงพี่ก่อนนะลูกหนึ่งสองสาม
ผมอะอยู่ท่าเดิมแบบเนี้ยตั้งแต่ปีแรกที่ทำงาน
ได้ค่ะ อีกทีค่ะ หนึ่งสองสาม
อ่ะพี่ขอทางนี้นะเสร็จแล้ว
โอเคได้แล้วลูก
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วพี่ขอทางนี้นะหนึ่งสองอีกทีนะคะ
คนหนึ่งกอดเอิก
อ่ะแล้วมองโอเคขอบคุณค่ะ แล้วมองข้างล่างหน่อยนะหนึ่งสองอีกทีนะหนึ่งสองโอเคขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับพี่ๆครับ
เป็นท่าเดิมตั้งแต่ปีแรกที่ทำงานยันทุกวันนี้
ขอบคุณครับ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  กล้องหน่อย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 
มืออาชีพไม่รู้นะแม่เขาอยู่ไหมแม่เขาถาม
ขอบคุณนะครับพี่ๆครับเจอกันนะครับขอบคุณ
แม่หมุนอยู่
ขอบคุณครับ
มากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเจอกันลูก
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปที่สิงห์สวัสดีค่ะ
เจอกันนะพี่หนุ่มครับขอบคุณมาก